J S V J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะ อ๋อจากภาพเมื่อสักครู่นี้นะคะ ต่อจากตอนเช้านะคะ ตอนเช้า เราถึงแบบฝึกหัดหน้าไหนแล้วเอ่ย ตอนเช้า ตอนเช้า ตอนเช้าเราถึงทำถึงหน้าไหนคะ
ทำถึงหน้า หน้าครับ
หกสิบห้า หกสิบห้าใช่ไหม ใช่ไหมลูก โอเค
สี่ห้า
เราทำไปในหน้า สี่สิบห้า นะคะ ในหน้า สี่สิบห้า เมื่อตอนเช้านะคะ พูดถึงเรื่องของเหลวและสมบัติของของเหลว จะไหลจากที่สูงไปที่ต่ำนะคะ แล้วก็จะไหลจาก สู่ด้านล่างภาชนะจนเต็มนะคะ ค่อยๆเพิ่มระดับขึ้นนะคะ จากที่ว่างด้านบน ทำให้ของเหลวเนี่ยมีระดับสูงขึ้นของเหลวนะคะ จะหยิบจับไม่ได้นั่นเองนะคะ มาดูกิจกรรมที่ สองจุดหนึ่ง ในเรื่องของของเหลวนะคะ มีมวลและต้องการที่อยู่หรือไม่ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ ตอนในเรื่องของของเหลวนะคะ มีมวลหรือไม่นะคะ เป็น วิธีทัศน์ตัวอย่างนะคะ ของเหลวมีมวลและต้องการที่อยู่หรือไม่ นักเรียนดูภาพไปนะคะ เดี๋ยวครูเบียร์อธิบาย ตามวิดีโอนะคะ กิจกรรมนี้สังเกตและอธิบายมวลนะคะ ของของเหลว วัสดุอุปกรณ์จะมีน้ำค่ะ น้ำยาล้างจานค่ะ แก้วพลาสติกใส กระบอกตวงนะคะ เครื่องชั่งแบบสามแขน บีเกอร์นะคะ แท่งแก้วคน ลำดับแรกเนี่ยเขาก็จะนำของเหลวนะคะ ที่ได้เนี่ยไปชั่งก่อน อันดับแรกนะคะ เขาชั่งบีเกอร์เปล่าๆนะคะ พอชั่งไปบีเกอร์เปล่าๆเนี่ย ชั่งได้ประมาณ แล้วก็ชั่งเครื่องชั่งสามขานะคะ อ่าได้บีเกอร์เปล่าเนี่ยได้ สี่สิบหกจุดเก้า กรัม นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะเติมน้ำลงไป นะคะ โดยเขาใช้แท่งแก้ว เห็นไหมว่าในการเติมน้ำเนี่ยเขาจะใช้แท่งแก้วรอง เพื่อไม่ให้มันกระเด็นนะคะ เพื่อไม่ให้สารที่ได้เนี่ยกระเด็น ตอนแรกเนี่ยชั่งไปนะคะ แล้วก็เติมน้ำเข้าไปปรากฏว่าน้ำหนักเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะ น้ำหนักเนี่ยเพิ่มขึ้น จากนะคะเดิมนะคะ จากเดิม สี่สิบหกจุดเก้า นะคะ เอ่อ เพิ่มขึ้นเป็น เก้าสิบสองจุดศูนย์ ดังนั้นน้ำเนี่ยมีมวลนะคะถึง สี่สิบห้าจุดหนึ่ง กรัมนั่นเอง อ่ะ มาดูตอนที่สอง ตอนที่สองเนี่ยเขามีน้ำนะคะ กับน้ำยาล้างจาน แก้วใบที่หนึ่งนะคะ เขาก็จะใส่น้ำลงไปนะคะ โดยใช้แท่งแก้วคนนะคะ รองเพื่อไม่ให้น้ำเนี่ยกระเด็นออกไปนะคะ แล้วก็ใช้แท่งแก้วเอ่อรองแล้วก็เทน้ำไป จากนั้นนะคะ เขาก็จะเอ่อใส่ลงไปในเอ่อภาชนะใบที่สองเช่นเดียวกันนะคะ ในปริมาณที่เท่าๆกัน อ่า เรียบร้อยแล้วเขาก็จะใส่นะคะ อ่า ขีดเส้นก่อนว่า เอ๊ะ สองอันนี้เนี่ย น้ำนะมีปริมาณเท่ากันนะคะ มีปริมาณเท่ากัน แก้วใบที่สองเขาเทน้ำยาล้างจานลงไปค่ะนักเรียน พอเทน้ำยาล้างจานลงไปจะเห็นว่าน้ำยาล้างจานเนี่ยเข้าไปแทนที่บริเวณส่วนนะคะ ที่เป็นน้ำด้านล่างนะคะ เข้าไปแทนที่น้ำนะคะ และทำให้ปริมาณน้ำเนี่ยเพิ่มขึ้นจากเดิมนะคะ จึงสรุปได้ว่าน้ำมีมวลและน้ำยาล้างจานนะคะ ที่เป็นของเหลวเนี่ยต้องการที่อยู่เพราะว่าสามารถเข้าไปแทนที่น้ำได้นั่นเอง จึงสรุปได้ว่าของเหลวมีมวลและต้องการที่อยู่ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเอง อ่ะ มาดูในแบบฝึกหัดของเรา ในแบบฝึกหัดของเรานะคะ ในหน้าที่ ในหน้าที่ สี่สิบหก นะคะ ตอนที่หนึ่ง สังเกตและอธิบายมวลนะคะ ของของเหลว นะคะ มวลของแก้วเนี่ยก่อนชั่งก็คือ ศูนย์จุดห้าศูนย์ กรัม พอไปชั่งนะคะ ที่มีน้ำอยู่ก็คือ ห้าสิบเอ็ดจุดสองศูนย์ กรัม ปรากฏว่ามวลของแก้วหลังเติมน้ำเนี่ยก็ต้องมากกว่าก่อนเติมน้ำหรือมวลนะคะ ของหลังเติมน้ำเนี่ย มากกว่านะคะ เท่ากับก็คือ ห้าสิบจุดเจ็ด กรัมนั่นเอง มีใครยังไม่เสร็จไหมเอ่ย อ่ะ ครูเบียร์เลื่อนไปหน้าถัดไปนะคะ หน้าถัดมานะคะ หน้าถัดมา ตอนที่สองนะคะ กิจกรรมนี้นะคะ อ่ะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนเหมือนตอนที่หนึ่งเลย จุดประสงค์เขียนเหมือนตอนที่หนึ่งได้เลยค่ะ ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาวาดรูปกันนะคะ จะเป็นนะคะ แก้วบีกเกอร์ มีน้ำนะคะ กับน้ำยาล้างจาน จากในรูป จากในรูปนะคะ อ่ะ จากในการทดลอง น้ำ น้ำหรือน้ำยาล้างจานอยู่ด้านบนคะ น้ำหรือน้ำยาล้างจานอยู่ด้านบนเอ่ย จากการทดลองเมื่อสักครู่นี้นะคะ ที่เขาเทน้ำยาล้างจานลงไปนะคะ ปรากฏว่าน้ำยาล้างจานหรือว่าน้ำคะที่อยู่ด้านบน อ่าน้ำยาล้างจานจมหรือลอย น้ำยาล้าง จม ใช่แล้วเก่งมากนะคะ น้ำยาล้างจานเนี่ยจะจมอยู่ด้านล่าง เราก็จะวาดน้ำยาล้างจานลงไป น้ำยาล้างจานก็จะจมอยู่ด้านล่างนะคะ นี่ก็จะเป็นน้ำยาล้างจาน อ่าก็จะเป็นน้ำยาล้างจานนะคะ อยู่ด้านล่าง นักเรียนก็วาดรูปลงไปให้เรียบร้อย แบบฝึกหัดใครยังไม่อยู่ที่ตัวมั้งคะ มีไหมเอ่ย แบบฝึกหัดใครไม่ได้อยู่ที่ตัวบ้าง เดี๋ยวคุณเบียร์ลบแล้ววาดสวยๆ นักเรียนสามารถวาดให้สวยๆได้นะคะ คุณเบียร์ลบก่อน แสดงว่าแบบฝึกหัดทุกคนอยู่ที่ตัวหมดเลยนะ ดังนั้นถ้าเรียกตรวจต้องมีนะคะ ถ้าครูเบียร์เรียกตรวจต้องมีนะ จะไม่มีการมานั่งทำงานค้างแล้วนะคะ แล้วจะสอบแล้วนะ ส่วนสีฟ้านะคะก็จะเป็นน้ำ ส่วนในส่วนสีเหลืองนะคะก็จะเป็นน้ำยาล้างจาน ที่เข้าไปแทนที่น้ำนะคะ ก็จะเป็นน้ำยาล้างจานนะคะ นักเรียนก็เขียนลงไปให้เรียบร้อยนะคะจะอาจจะตกแต่งนะคะ เป็นน้ำยาล้างจานไหลกำลังไหลลงไป นักเรียนก็สามารถที่จะตกแต่งได้เลยนะ อ่า และด้านล่างนะคะ ใส่น้ำยาลงใส่น้ำลงในแก้วนะคะ แก้วน้ำเนี่ยจะมีปริมาณนะคะ น้ำในแก้วก็จะมีปริมาณเพิ่มขึ้น น้ำยาล้างจานก็จะเข้าไปแทนที่น้ำนั่นเอง ให้นักเรียนวาดรูปและเขียนให้เรียบร้อยค่ะ อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ มีใครยังไม่เสร็จไหมเอ่ย มีไหมคะ อ่า คุณเบียร์เลื่อนนะคะ มาดูในหน้าที่สี่สิบแปด อ่ะ เดี๋ยวเราทำแค่ตอนที่หนึ่งก่อน เดี๋ยวเราทำแค่ตอนที่หนึ่งก่อนนะคะ มาสี่สิบแปดนะคะ ตอนที่หนึ่ง มวลของแก้วก่อนหลัง หลังและก่อนนะคะ เติมน้ำเหมือนกันหรือแตกต่างกันอย่างไร แตกต่างกันนะคะ โดยมวลก่อนเติมน้ำเนี่ยก็จะเบากว่ามวลที่หลังเติมน้ำนะคะ น้ำมีมวลหรือไม่ น้ำมีมวลนะคะ รู้ได้จากการชั่งแก้วพลาสติกนะคะ บรรจุน้ำ มีค่ามวลมากกว่าการชั่งแก้วพลาสติกเปล่านะคะ จากกิจกรรมนะคะ จากกิจกรรมนี้นะคะ ค้นพบว่า น้ำนะคะจะมีมวลนะคะ ก็คือมีมวล ห้าสิบจุดเจ็ดศูนย์ กรัมนั่นเอง เดี๋ยวลบออก เดี๋ยวทำสามข้อนี้ก่อนนะคะ
น้ำมีต้องเขียนไหม
เขียนค่ะเขียนน้ำมีมวลนะคะ รู้ได้จากการชั่งแก้วพลาสติกนะคะบรรจุน้ำแล้วก็ไปชั่งนะคะ โดยนะคะมวลก็คือน้ำหนักนั่นเองนะคะก็จะมีน้ำหนักมากกว่านั่นเอง อ่ะเดี๋ยวคาบนี้นะคะให้นักเรียนทำถึงแค่ข้อสามก่อนนะคะเดี๋ยวเราค้างไว้สามข้อนี้ก่อนนะคะก่อนที่จะหมดเวลา ใครยังไม่ทำทำให้เสร็จนะคะเพราะว่าถ้านักเรียนเนี่ยดองไว้นะคะหรือว่าเก็บไว้นานเนี่ยมันจะเยอะนะคะเพราะวิทย์เนี่ยก็จะมีการเขียนอธิบายเยอะอยู่นะ อ่ะโอเคนะคะใครยังไม่เสร็จให้นักเรียนแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะ ดังนั้นนะคะครูเบียร์ก็ค้างไว้ในหน้า สี่สิบแปด ตอนที่หนึ่งนะคะเดี๋ยวชั่วโมงถัดไปเนี่ยเราค่อยมาทำตอนที่สองกันนะคะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของครูเบียร์กับวิชาวิทยาศาสตร์แล้วค่ะแล้วพบกันใหม่วันจันทร์นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ